หลักสูตรเกษตรศาสตร์และนวัตกรรม สำนักวิชาเทคโนโลยีการเกษตรและอุตสาหกรรมอาหาร มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ อ้าม อร่อย รู้หรือเปล่า ผักสดสด เขียวชอุ่มดูน่าทาน จนอดใจที่จะตักคำต่อไปแทบไม่ไหวเหล่านี้ เป็นผลผลิตที่มาจากการเรียนรู้ในสาขาพืชศาสตร์ สาขาพืชศาสตร์ เป็นศาสตร์แห่งการผลิต วิจัย และพัฒนาพืชปลูก โดยใช้องค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม มาใช้เพิ่มผลผลิตทางการเกษตรด้านพืช ทั้งในเรื่องปริมาณ คุณภาพ และความปลอดภัย เน้นการคิดค้น แสวงหานวัตกรรมใหม่ เพื่อใช้ในการผลิตพืช การเรียนด้านพืชศาสตร์ แบ่งออกเป็นหมวดหมู่ต่างๆ ได้แก่ ไม้ผล พืชผัก ไม้ดอกไม้ประดับ พืชสมุนไพร และพืชน้ำมัน โดยเราจะเริ่มเรียนกันตั้งแต่ขั้นตอนที่จำเป็นสำหรับการเตรียมการเพาะปลูกพืช โดยใช้ทฤษฎีและความรู้ด้านวิทยาศาสตร์มาวิเคราะห์จำแนกดิน ช่วยเรื่องการบริหารจัดการธาตุอาหารในดินที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืช เรียนรู้การคัดเลือกสายพันธุ์พืช รวมไปถึงการปรับปรุงพันธุ์พืช ที่ให้ผลผลิตคุณภาพสูง ภายใต้การปลูกในสภาพแวดล้อมของประเทศไทย โดยใช้เทคนิคด้านโมเลกุล และการขยายพันธุ์พืชเศรษฐกิจ โดยใช้เทคนิคการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ รวมไปถึงการตรวจสอบโรคพืช เพื่อช่วยให้พืชที่เราผลิตเป็นพืชที่แข็งแรง มีคุณภาพ ปลอดจากโรค แมลง และไม่เป็นพิษกับคนทาน ทั้งในเรื่องความปลอดภัยจากสารตกค้าง และสารอาหารที่ได้จากพืช เราใช้เทคโนโลยีด้านการเกษตรที่แม่นยำ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตพืชปลูก ทำให้ผลผลิตมีความสม่ำเสมอ และมีความแม่นยำมากขึ้น สามารถทำนายผลผลิต สังเกตการเกิดโรค โดยพิจารณาจากภาพถ่ายทางอากาศ และดาวเทียม สามารถดูแลการผลิตได้แบบเรียลไทม์ เรียนเกี่ยวกับการควบคุม ดูแลธุรกิจทางการเกษตรที่ทันสมัย ใช้เทคโนโลยีการเกษตรช่วยลดแรงงานคน แต่ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ และมีปริมาณที่มากกว่า มีความยั่งยืนในการผลิต และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่า พืชที่ผ่านกระบวนการผลิต เป็นพืชที่มีคุณภาพ และปลอดภัย เบคอนหอมๆ เนื้อไก่นุ่มๆ เนื้อปลาแน่นๆ รวมทั้งเนื้อสัตว์อีกนานาชนิด ไหนจะไข่ไก่คุณภาพดี ของดีครับคุณภาพอย่างนี้ จะผลิตออกมาให้ทุกท่านทานไม่ได้เลย หากขาดความรู้จากสาขาสัตวศาสตร์ สาขาสัตวศาสตร์ เป็นสาขาที่มุ่งเน้นการเรียนเกี่ยวกับการผลิตอาหารโปรตีนจากสัตว์ที่มีคุณภาพ และมีความเพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภค นักศึกษาจะได้เรียนรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการดูแลปศุสัตว์ ตั้งแต่การคัดเลือกสายพันธุ์ นวัตกรรมการผลิตอาหาร นวัตกรรมการจัดการฟาร์ม และการสุขาภิบาลป้องกันโรค รวมไปถึงการจัดการด้านของเสียในฟาร์ม อย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยเริ่มเรียนตั้งแต่ระบบการคัดเลือกสายพันธุ์ และเทคนิคการผสมพันธุ์สัตว์ นวัตกรรมการปรับปรุงพันธุ์สัตว์เศรษฐกิจ เพื่อให้ได้สายพันธุ์สัตว์ที่เหมาะสม ต่อสภาวะการเลี้ยงในประเทศไทย เรียนการดูแลสัตว์ตามหลัก Animal Welfare เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพตรงกับความต้องการของผู้บริโภค ไม่ว่าจะเป็นด้านนวัตกรรมอาหารสัตว์ที่ช่วยเพิ่มคุณประโยชน์ให้กับผลิตภัณฑ์จากปศุสัตว์ได้ รวมถึงการเรียนเรื่องโรคและการป้องกันโรค ปัจจัยที่มีผลต่อสุขภาพสัตว์ การใช้ยาในสัตว์ เพื่อเป็นการควบคุมคุณภาพ ให้ได้วัตถุดิบอาหารปลอดภัยสู่ผู้บริโภค เรียนการบริหารจัดการโรงเรือนในระบบปิดที่มีลักษณะเป็น smart farm ใช้ระบบอัตโนมัติในกระบวนการผลิต เช่น ระบบ auto feeding ระบบเก็บไข่อัตโนมัติ เพื่อลดขั้นตอนการทำงาน ลดต้นทุน แต่สามารถเพิ่มผลผลิตได้มากยิ่งขึ้น นอกจากการเรียนด้านการผลิตที่เป็นส่วนของต้นน้ำของทั้งสองสาขาแล้ว ยังมีการเรียนรายวิชาด้านจัดการธุรกิจฟาร์ม การตลาด ตลอดจนการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร เพื่อส่งเสริมให้นักศึกษาสามารถเป็นผู้ประกอบการรายใหม่ หรือสตาร์ทอัพในอนาคตได้ หลักสูตรยังมีเน้นให้นักศึกษาได้ปฏิบัติงานสหกิจศึกษาในสถานประกอบการชั้นนำของประเทศ เป็นระยะเวลา แปด เดือน เพื่อฝึกทักษะและเรียนรู้จากการทำงานในสถานประกอบการจริง เป็นเสมือนการทดลองทำงานจริง ทำให้น้องๆ มีโอกาสได้ทำงานทันที หลังจากจบการศึกษา โดยมีหน่วยงานและสถานประกอบการชั้นนำของประเทศ รองรับการทำงานในอนาคตอีกด้วย แล้วหลังเรียนจบจะไปเป็นอะไรล่ะ ลบภาพเดิมๆ ที่เกษตรกรต้องก้มหน้าก้มตา ถือเสียมถือจอบปาดเหงื่อกลางแดดร้อนๆ เพราะเราคือเกษตรกรยุคใหม่ Smart Farmer ที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย เพิ่มคุณภาพของผลผลิต ขยับตัวเข้าสู่ตลาดที่มีมูลค่าสูงยิ่งขึ้น ส่งออกทั้งในและนอกประเทศ เป็นแรงขับเคลื่อนเศรษฐกิจและก้าวเข้าสู่สังคม ด้วยความภาคภูมิใจ ในฐานะเกษตรกร หลักสูตรเกษตรศาสตร์และนวัตกรรม สำนักเทคโนโลยีการเกษตรและอุตสาหกรรมอาหาร มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์